คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนกัน เป้าหมายของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ เราจองที่พักไว้เป็นของลีไวน์รักไทย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปลายทางจะเป็นยังไงเนาะ หลังจากที่เราออกมาแล้วเนี่ยเราก็ขับเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะลงตรงแม่เสลียง นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งทางแม่เสลียงขึ้นไปแม่ฮ่องสอนแล้วก็บ้านรักไทยนะ
แล้วตอนนี้ฝนก็ตกลินๆอีกแล้ว
จริงๆน่าจะไม่ใช่ฝนนะ น่าจะเป็นหมอกป่ะ
เนาะ
เออน่าจะเป็นหมอก
ไม่แน่ใจนะฝน ก็แบบดูข้างทางดิ
เออ
สวยมากหนาวด้วย
หนาว หนาวจัด
หนาวเลยอะ แต่เมื่อคืนเราก็โอเคนะนอนหลับสบายถือว่าแบบได้พักผ่อนจริงๆอากาศเย็นสบายด้วย เราออกจากตรงเนี้ยไปถึงแม่เสลียงประมาณกี่โล
ไม่รู้เลย ไม่ได้ตั้ง GPS เลย แต่รู้แต่ว่าขับตรงไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะถึง
อ้าว
โอ้ย อันนี้คืออะไรทางขาด
สะพาน
สะพานสวยนะ
สวย
เออ สะพานสวย
อุ้ยกระเบย
ใช่ไหม กระเบย
กระเบย ไอ้ควายที่นี่แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะหญ้าเขามีเยอะมากเลยอะหญ้าแบบหญ้ามันขึ้นเยอะอะ
โห กินทั้งชีวิตก็ไม่หมดอะย่า
เออตรงเนี้ย ดูหมอกข้างๆดิเห็นปะ
ใช่ใช่
สวยมากเลยนะ
สวยมากสวยมาก
มันปกคลุมต้นไม้เต็มไปหมดเลยอะ
ใช่
ดูสองข้างทาง
หอข้างทาง
เที่ยวหน้าฝนนี้มันดีอย่างนี้นี่เอง
ใช่
ชุ่มชื่น
สวยจริง
สวยมากแห้งดูแห้งว้าว
ก็ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวเราจะต้องแวะเติมน้ำมันที่แม่เสลียงก่อนนะ เพราะว่าเราจะได้ขับยาวรวดเดียวยันแม่ฮ่องสอนได้เลย โอเค ก็เดี๋ยวเราหาเติมน้ำมันกันก่อนเนาะ เดี๋ยวแวะหาชาร์จแบตอะไรด้วย เพราะตอนนี้แบตเราก็หมดแทบทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวหาชาร์จแบตสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรา เดินทางไปกันต่อ ไป
ก็ตอนนี้เราอยู่เส้น แม่สะเรียงไปแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ตอนนี้ติดฝนอยู่ ฝนเนี่ยตกหนักมากนะ ตอนนี้เราเปียกไปหมดแล้ว ก็เลยจอดแวะตรงศาลานะคะ ก็เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนสักพักหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวจะน่าจะขับต่อนะคะ ตอนที่เราขับมาคือฝนตกตลอดทางเลย ตรงมาตรงแบบตรงแยกอะเนาะ ไม่มีเสื้อกันฝนด้วยนะคะ ตอนนี้รอฝนหยุดอย่างเดียว ก็ถือว่าได้เป็นการพักรถไปด้วยเลย นะ หลังจากที่แบบขับมา สภาพแต่ละคน โอ้โหเปียกอะ คือเปียกหมดเลยอะ
เดี๋ยวเสื้อมาปิดน้ำแล้วเนี่ยแม่ง เต็มเลย
แต่นั่งกินขนมเล่นๆไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค
ก็ในเมื่อมันหยุดแล้วนะมันก็ยังไม่ได้หยุดดีแต่ว่ามันตกปล่อยๆดีขึ้นหน่อยตะกี้มันตกหนักเกิน
ใช่ ใช่
ไม่ไหวไม่ไหว
แล้ว ใช่แล้วคือเรามาเริ่มใหม่ใช่ปะขับใหม่หนาว
หนาวใช่
หนาวเย็น ตอนนี้ก็เปียกชุ่มฉ่ำทั้งตัวนะหวังว่า ตกแค่นี้พอแล้วแหละ
อืม ตะกี้ตอนเราแวะปั๊มตรงแม่เสลียงเราน่าจะซื้อเสื้อกันฝนนะ
ใช่เราไม่ได้ซื้อเลย
เออ
เดี๋ยวเราเข้าปั๊มต่อไปเดี๋ยวเราซื้อไว้เลยดีกว่าติดไว้สักสองชุดเนาะ
เนาะติดไว้หน่อยก็ดี
อืม
ว้าวนาคาบันไดว่ะ
สวยเลยดู หนาวหนาว
ต้องรอปรับตัวอีกเนี่ย
เออต้องรอปรับตัวสักพักหนึ่ง หิวข้าวยัง
ยังไม่เท่าไหร่ ยังหนาวอ่ะ
หนาวแบบมึงช่วยหยุดก่อนได้ปะเออ
นี่เราโดนฝนตั้งแต่เช้าเลยปะตั้งแต่ตื่นเลยปะ
อืม
แต่เพิ่งมาโดนหนักๆตรงแม่เสลียงเนาะ <laughs> มันจะสั่นดิอย่าสั่น <laughs> มือก็ <laughs> อากาศมันหนาวแล้วมือมันแข็งอ่ะไอ้เหี้ยมันเลี้ยวไม่ได้มันแขนมันแข็งอ่ะ เริ่มเลี้ยวไม่เข้าเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยหนาวเฮ้ยสั่นสั่นสั่น
ต้องหาร้านสักร้านหนึ่งแล้วแหละแห้งเอ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งหนาวว่ะแม่งเทโค้งไม่ได้
โอ้ กระท่อมใคร
<laughs>
กระท่อมชาวบ้าน
ไม่รู้ ไปก่อนนอนได้ปะ
เออ
เอาเต็นท์ไปกลางแม่ง
กางเต็นท์ <laughs> ฝนตกแดดออกนกกระจอกก็จากหลัง ชีวิตอยากมีหวังใจมันสั่งให้โบยบินไป เอ๊ะ
อันนี้คือร้องเพลงอะไรคลายเครียด
เออร้องเพลง
ไม่มีร้านข้าวไม่มีร้านอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ
แต่ถ้ามีร้านข้าวสักหน่อยมันจะดีนะ
เนาะมีแบบ
เราแวะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินอะไรร้อนๆตอนนี้หนาวมากเลยนะ
ใช่ แขนกูแข็งหมดแล้วตอนเนี้ย
อืม
นั่งกำมืออยู่กำหมัดอยู่
กำหมัด กูเทไม่ได้แล้วเนี่ยตัวกูเปียกมากอ่ะเปียกจนแบบมือแข็งหมดแล้วอ่ะ
<laughs> คุณยวมยิบไปโล
โอ้ยเฮียหนาวหนาวจนไม่รู้จะพูดไงแล้ววะ
ร้านวิวกาแฟสด
เห็นละเห็นละ เนี่ย
นี่อาหารตามสั่งกินเปล่า
เออเอาดิ
ชึบ ไป
กูเลยปะ
เจอละ
ถอยให้เขาก่อน
อุ๊ยมีอะไรบ้างอะคะ อ๋อ มีกะเพรา มีข้าวผัด มีอะไรอีกบ้างคะ มี
นี่ไงเขามีอยู่
อืม
กะเพราข้าวผัด
นี่
ตกทุกวันเลยปะคะพี่ ตกหนักมากเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
โอเคไปเราหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนั่งรอจนฝนหยุดตกเลยนะนั่งเกือบชั่วโมงเลยอะเพราะว่าเราเปียกมากจนแบบ
อืม
ขับต่อไม่ไหวแล้วทั้งเปียกทั้งหนาวเนาะ
อืม ใช่เราพักกินข้าวด้วยแหละ เพราะว่าตั้งแต่มาแม่เสลียงจนมาถึงที่เนี่ย
อืม
เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ แล้วก็ <laughs> ตลอดเส้นทางอ่ะ ไม่มีร้านค้าด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอร้านพี่เขาร้านเดียวร้านแรก ก็จริงๆตรงนี้ก็ห่างจากขุนยวมประมาณ 26 โลเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว
ใช่ฟ้าเปิดแล้ว
ฟ้าเปิดเรียบร้อย <laughs> เออ
เปิดสักทีเธอ ขอล่ะ
คือ ใช่ รู้สึกว่าแบบอุ้ยขับมานี่แบบหนักหน่วงพอสมควรเนาะป่ะปะ
อืมไม่เราไม่มีเสื้อกันฝนเลยแล้วมันขับยิ่งขับยิ่งหนาว
ใช่
พอหนาวปุ๊บมันก็ทำให้เราขับยากขึ้น
<laughs> ตอนนี้อยากบอกว่าตีนก็เปื่อย <laughs> ไม่มีอะไรสมประกอบเลยตอนนี้ <laughs> จริงๆ
<laughs>
แล้วรู้สึกเหมือนว่าอะไรรู้เปล่าเหมือนตัวเองก็จะแบบเหมือนจะป่วย เพราะมันโดนฝนน่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราซื้อยาร้านพี่เขาไว้แล้วทิฟฟี่ เตรียมไว้เผื่อว่าแบบ ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย
คืออากาศมันหนาวขึ้นนะตอนเนี้ยแต่ว่า
อืม
เราไม่ได้ตัวแห้งลงอ่ะมันก็ยังหนาวเหมือนเดิมแล้วจริง
ใช่
เดี๋ยวถ้ามันหนาวกว่านี้เดี๋ยวต้องจอดใส่เสื้อกันฝนหน่อย
อืม เราก็จะยิงยาวไปที่หมู่บ้านรักไทยเลย
บ้านรักไทย ไหนก่อสร้างอะไรอ๋อ
โอ้ เขากำลังทำอะไรอะทำถนนเหรอ
ทำกันดินสไลด์ไง
อ๋อ กันดินสไลด์ โอ้ เขาเจาะเจาะเจาะอย่างนี้เหรอแล้วก็
ใช่ระบายน้ำไง
อืม
โอเค
โอ
แต่ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สวยนะตอนนี้ไม่รู้ว่าขับมาทั้งหมดกี่โค้งแล้วไม่ได้นับ
้ <laughs>
<laughs> น่าจะหลายร้อยหลายร้อย
หลายร้อยโค้งแล้วตอนนั้น โล่งเลยฟ้า
อืมใช่
<laughs> โล่งแบบโล่งแบบนี่แหละโล่งที่ถูกต้องฝนไม่ตกที่ถูกต้องแบบนี้แหละ
ใช่ใช่
เออ
กี้มันตกมาตั้งแต่เที่ยงนะ
ใช่
เที่ยงยันบ่ายสามอะตกมา3 ชั่วโมง
โอ้โห ไม่พักเลย
ใช่ไม่พักไม่ได้พัก
เออตกแบบไม่ได้พักเลยฝนเนี่ยไม่เก็บไว้ตกวันพรุ่งนี้บ้างเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ
มา เรากำลังจะเข้าสู่
เข้าแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน
ใช่
ประมาณ80 โลเนาะ
แม่ฮ่องสอนประมาณนั้นแล้วก็เราจะอีก107 โลจะถึงบ้านรักไทยแล้ว เราไม่รู้ว่าวันนี้โอ้ตกอีกแล้ว
โอ้ยตกอีกแล้ว เอาอีกแล้วโถ่เอ้ย
มาแล้วครับ
<laughs>
โอ้โห
แต่รอบนี้เราซื้อ
เจอกันฝนมาแล้ว
ชุดกันฝนมาแล้ว หนาวเหมือนเดิม
อืม
<laughs> เพราะว่าเสื้อผ้ามันยังไม่แห้งก็หนาวเหมือนเดิม
ใช่ใช่เอาไว้ถ้ามันตกหนักแล้วเดี๋ยวเราจอดใส่เสื้อกันฝนกันนะ
ใช่
เอาถ้ามันปล่อยๆอย่างเงี้ยก็ไว้ก่อนยังไม่ใส่หรอก ตกตกหยุดหยุด เดี๋ยวรอดเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งอยู่อย่างนี้ทั้งวัน
ทั้งวัน <laughs>
ตอนนี้อยากอาบน้ำมาก
ใช่ รู้สึกว่าตัวแฉะไปหมดแล้ว
อยากอาบน้ำอยาก เออใช่อยากอาบน้ำอยากนอนเครื่องทำน้ำอุ่นเฮ้ยอยากนอนเครื่อง <laughs> อะไรวะ
<laughs> ไม่ใช
อยากอาบ่น้ำ <laughs> อยากอาบน้ำเครื่องทำแบบมีเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำอุ่นๆเอ้
ใช่ เออ
ย สุดยอด
เออ หนาว โอ้ย พูดจริงว่าแบบคิดถึงที่นอนแล้วแบบ รู้สึกว่ามันอันนี้จริงๆอะเนี่ยมันแบบว่ามันตัวเรามันเฉอะแฉะไงมันก็เลยแบบรู้สึกอยากอาบน้ำอยากพักแล้วตอนเนี้ย
เออ ใช่ใช่ คือไม่คิดจะมีแดดบ้างเหรอ
ดู ที่เนี่ยเหมือนเพิ่งหยุดตกไปเลย ดูถนนดิว่ามันเปียกมันแบบว่าน้ำมันเยอะขนาดไหนดูดิ
ใช่ อืม
น่าจะตกหนักอยู่พอสมควร
ใช่ใช่
ตรงเนี้ย
ทางลงเขาลาดชัน3 กิโลเมตรโอเค
4 โมงแล้วตอนนี้
อันนี้ทำไว้กันรถเลยใช่ไหมเนี่ย
ดูน้ำยังไหลอยู่เลย
เออ
มันไหลลงเขาปะแห้ง
ใช่มันเพิ่งเบาเนี่ยฝนอะเพราะว่า ตัวแหละมันตกอยู่ตรงเราไงมันไหลมาทางนี้แหละตะกี้เราจอดนานไง ตอนนี้บ้านรักไทยน่าจะตกหนักอยู่
มันไหล ลงไปนี่ปะ
ฮะ
แสดงว่าถ้าบ้านรักไทยฝนตกอ่ะน่าจะสวย
พรุ่งนี้นะถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะสวยแน่
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะแต่เช้าอ่ะสวยเลยเพราะว่ามันจะเจอหมอกแล้วเราก็จะบินโดรนได้สวยด้วย
ๆใช่
เอ้ย <laughs> เย่ จะเย่เย่เลยตั้งหนา
<laughs>
อุ้ยข้างหน้าสวยมาก
ว้าวข้างหน้าสวย โอ้
เฮ้ย
ย โอ้
เนี่ยแหละข้างหน้ามันสวยมากเลยเนี่ย นะ
เนี่ยจุดชมวิวผาบ่อง
จุดชมวิวผาบ่อง อุ้ยสวย ขอต้อนรับสู่เมืองแม่ฮ่องสอน
เฮ้ <laughs>
<laughs> อุ้ย เปิดอัดอยู่ปะเนี่ย
เราถึงแม่ฮ่องสอนแล้วใช่อัดอยู่ เพิ่งกดตะกี้
ว้าย ทาราแม่ฮ่องสอน
ในที่สุดก็ถึงสักทีแม่ฮ่องสอน
<laughs>
เรายังเหลืออีกประมาณ40 กิโลนะ
40 โลเอง
เออ แล้วเราก็จะถึงปางอุ๋งแล้วเฮ้ยบ้านรักไทยแล้วแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันก่อน แล้วเราก็จะขึ้นรวดเดียวไป บ้านรักไทยเลย
มันสวยมากอ่ะอยากให้มาเห็นกับตา
เออใช่ใช่
โอ้
หาปั๊มน้ำมันกัน ต้องเติมน้ำมันอีกถังหนึ่ง
แล้วเราก็จะยิงยาว
ยิงยาวยิงยาวที่แบบที่หมายความว่ามืดแล้วอะ
<laughs> ไม่มืดหรอก นี่ไงปั๊มน้ำมันพูดถึงปั๊มน้ำมันก็เจอเลย โอ้โหเปียกระวังลื่นนะฮะ
เออนั่นน่ะสิ อุ้ยมีไลน์แมนด้วย ชิบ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  เอา95เต็มครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
อืมได้
กดชิงชง
ปวดเหมือนกัน
ห้องน้ำไม่มี
ไปเถอะ
เอาแล้วปวดเยี่ยวด้วย ทำไง
ห้องน้ำไม่มีหรอ
เขาทุบอยู่นี่ห้องน้ำ ไป งั้นไปก็ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ
ไป เรา ขับไปยาวๆเลยทีนี้
เฮ้ยแล้วเราไปทางไหนวะ เนี่ย โอเคตอนนี้เราออกจากแม่ฮ่องสอนเรียบร้อยแล้วหลังจากเติมน้ำมันมาสักพักแล้วเราก็ขับมาเรื่อยๆแล้วนะ
ใช่เรา กำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านรักไทยแล้วตอนนี้อีกประมาณกิโล
41แต่เราคิดว่าเราน่าจะถึงมืดแล้วนะเพราะตอนนี้ 5:30แล้วอยู่แม่ฮ่องสอนอยู่เลยแล้วพื้นน่าจะลื่น เราไม่รู้ว่าทางขึ้นมันจะลื่นขนาดไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะลื่นอยู่
<laughs> ต้องค่อยๆไปอาจจะ ทำเวลาไม่ได้มากเท่าไหร่
ใช่ใช่
น้ำตกผาเสื้อ
โอเค เราเหลืออีกทั้งหมด37กิโลเมตรนะเราจะถึงบ้านรักไทยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่บ้านรักไทยเลยนะไป
อีกสักแป๊บหนึ่ง
โจบงนิ้วโป้งให้น้อง
<laughs> โอ้นาข้าวสวยเว้ย
เฮ้ยนี่ไงสะพานสูตองเป้ปะเนี่ย โขปองจู้
โขปองจู้
อุ้ยแต่นี้สวยแล้วเนี่ย
อันนี้สวย
เดี๋ยวขาลงเดี๋ยวขาลง
เออนี่ได้มาถ่ายรูป
ทางแม่งโคตรแบบ โหดจัดอะ คือโหดนี่ไม่ใช่ขึ้นโหดนะฝนตก
อืมดูสิ บ้านรักไทยก็น่าจะตกนะตอนเนี้ย
ไม่น่ารอด
<laughs> ตอนเนี้ยน่าจะแบบเป็นหมอกปกคลุมสีขาวไปหมดแน่เลยอะ สภาพแบบ ปกคลุมไปด้วยทะเลหมอกเอ้ยด้วยหมอก
ทะเลฝน
<laughs> บ้านรักไทย อุ้ยเสียวลื่นชิบหายเลย
ลื่นอยู่ แต่ท้ายมันหนักไม่ต้องกลัวหรอก
อืม
มันกดล้ออยู่กับพื้นแน่ๆประเด็นคือแฮนด์หน้าแม่งสะบัดเว้ย
อืม
ท้ายมันหนักเกิน
แล้วคือแห้งมันฝนตกจะตลอดอย่างนี้ใช่ปะ ข้างหลังแม่งยิ่งหนักอ่ะ
ใช่
มันเปียกอ่ะ ลื่นนะเนี่ย
แต่มันเหยียบก้อนหินหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ
คงหักศอกโคตรเยอะนะ
อุ้ย ทางโคตรชัน
ไม่เคยรู้สึกชันเท่าวันนี้มาก่อน
ใช่
เพราะมันลื่น
รู้สึ
<laughs>
กชันแล้วแบบรู้สึกเสียวท้องเลยอ่ะบอกเลยว่าแบบ สติสมาธิมากอ่ะตอนเนี้ย
เออ
แล้วฝนมันตกอะเนาะ ต้องค่อยๆไปอ่ะอาม
กูค่อยอยู่
กลัวมากบอกเลยว่า บาดเสียว
กูกลัวกว่ามึงอีกกูไม่กล้าเทอ่ะกูกลัวลื่นอ่ะ
เออ
คือโค้งมันแคบมันต้องเทเยอะใช่ป่ะไอ้เหี้ยแล้วแบบ
เท่
แล้วมันเป็นทางชันอ่ะก็ไม่กล้าเทเยอะ
ดูดิ
ลุ้นเกินพี่ชาย
<laughs>
ไม่ได้ลุ้นทางยากลุ้นลื่น กลัวลื่นมากจริง
งานก่อสร้างข้างหน้าด้วย
ๆก่อสร้างอะไรวะ
มันก่อสร้างอะไรอีก
ทำอะไรตอนนี้ เออ ทำอะไรตอนนี้ รอด
ไป
รอดแล้ว
เออ
หมดแล้วข้างบนน่ะไม่โหดแล้วมันโหดแค่ตรงนี้แหละ ว้าลุ้นว่ะ
โอ้ย โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเลย
กั นใจกันลมหายใจไว้ <laughs> ก็ได้แล้ว
บ้านรักไทย
แทบจะหยุดหายใจ
เออ
เราขึ้นความเร็วได้แค่40อะ แบบ40นี่คือสุดปอกนะ มันหนักมาก ก็ลุ้นว่าแบบอุ้ยสายพานเราจะขาดไหมสายพานเราจะลื่นไหมปัญหาเราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ถือว่าเราขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยครับ ก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่หมู่บ้านรักไทยแล้วเราจองที่พักไว้ที่ลีไวรักไทยนะ ก็เดี๋ยว เราจะเข้าที่พักกันเลยแล้วก็เช็คอิน เพราะว่าวันนี้เราก็มาช้ามากๆแล้วด้วยจากฝนตกเนาะเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย ก็เดี๋ยวเราพาเที่ยวรอบๆบ้านรักไทยเนาะเย็นนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่พักกันแล้วก็ ไปดูห้องของเรากันไป ประชาชนเองอะ
บ้านนาง เอ๊ะ บ้านนางงามหรือเปล่าคะ
อ๋อ อ๋อโอเค
อืม ค่ะ
ว้าว
สวยมาก
ไม่มีซากุระก็สวยนะ
ใช่ ก็สวยไปอีกแบบ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือห้องรีวายรักไทยนางงามนะคะ ห้องพักเขาก็จะมีชามีกาแฟให้ด้วยนะคะ นี่ หัวนอนอ่ะมีตะเกียงให้ด้วยนะคะ ดูสิ มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยค่ะ นะ ก็มาดูห้องน้ำกัน ว้าว ห้องน้ำไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้ยตกแต่งน่ารักอ่ะ แล้วก็แบบรู้สึกว่าห้องน้ำอ่ะใหญ่มาก มีแยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะคะ ก็จะเป็นพวกยาสระผมสบู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นฝักบัวมีแยกเครื่องทำน้ำอุ่น น้ำเย็นด้วยเนาะ นี่ทุกคนที่รีไวล์รักไทยเขามีแปรงสีฟันให้ด้วยนะ อันนี้เราแกะเมื่อกี้ โอ้ยน่ารักมาก นี่ อุ้ยแปรงสีฟันแบบเป็นไม้น่ารักโอเคเก็บ <laughs> เอาไว้แปรงเราเดินไปหาอะไรกินกันนะคะ
Good night.
ก็เดินรอบๆหมู่บ้านรักไทยนี่แหละ
เออ
บรรยากาศดี ฝนลงเม็ดนิดหน่อย
ไม่มี
คนไม่เยอะเนาะ
เออ
ดีอ่ะ ดีมากเลย ชอบบรรยากาศแบบนี้ เรา
เราลองวนไปเมื่อก่อนเคยมามันเคยมีร้านข้าวปะ
ไป เราไปร้านข้าวตรงนู้นกันดีกว่า
นี่เป็นซองสีนี้ แล้วเราก็ใส่ชานี้เข้าไป ก็ใส่น้ำนะ ใส่แล้วนะ